มีผู้บ่าวแล้วบ่ผู้สาวน่ะ
โสด
โสด ยา โสดเนาะอ๋อบ่ได้เรียนบ่
เรียนจบแล้ว
เรียนจบห้องหยังมเจ็ดผู้บ่าวทางฝั่งไทยไปเกี่ยวข้าวซอย
เอาบ่ มาเด้อ
<laughs> อยากอยากได้จักคน
ยินดี โอ้แฮ่งหลายแฮ่งดี
อืมประมาณสี่ห้าคนเนาะสมมุติว่ามีผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นอยากมาเล่นนำน้องนี่ได้บ่อยู่ทางบ้านตัวอย่างเขาเจ้ามาแหละแบบเขาเจ้ามาพักผ่อนอยู่ในเรือนเฮานี่ได้บ่หรือว่าต้องไปไปนอนบ่อนอื่น อันนี้อยากเข้าใจ
จัดหนักจัดเต็ม
กับสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับเบ้าเล่พี่น้อง อยู่ทางบ้านกันดอนเนาะนี่ก็เป็นขอถามแหน่เป็นเอื้อยของสาวหอมบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมโอ้ เอฟ ซี มาเบิ่งไลน์เลย
นิดหน่อย
อายุจักปีละขอถามแหน่
อายุสิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีโอ้ยี่สิบห้าปีเนาะมีผู้บ่าวแล้วบ่ผู้สาวน่ะ
โสด
โสด ยาโสดเนาะอ๋อบ่ได้เรียนบ่
เรียนจบแล้ว
เรียนจบห้องหยังมเจ็ดบ่
เรียนจบวิชาชีพ
อ๋อบ่ได้เฮ็ดการเนาะเรียนสายได้นี่
สายตัดหยิบ
อ๋อตัดหัวใจเขาได้บ่
สิฟักให้แหลกๆ
นะพี่น้องเนาะมันก็มาหยอกนี่ก็เป็นเอื้อยของสาวหอมนะพี่น้องอายุสาวสาวปลายปีเนาะอ่ามันมีแฟนอยู่นะอยู่ทางบ้านกันดอน อันนี้อาชีพอยู่ในเขาเฮ็ดหยังส่วนหลายขอถามหน่อยเด้ออนุญาตถาม
อาชีพ
แม่น
ส่วนหลายส่วนหลายในบ้านเขาก็จะก็เฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนสองอย่าง
เฮ็ดนา เฮ็ดนาเฮ็ดสวนอาชีพหลักๆเฮ็ดนาเนาะ
อืมอาชีพหลักๆนี่คือเฮ็ดนา
เจ้าก็มีนาบ่
มี
อ๋อมีเนาะได้ข้าวหลายบ่ปีนี้แล้วแล้วบ่
ปีนี้ยังทันแล้ว
อืมเกี่ยวแล้วแหละ
ยัง
เอาบ่ผู้บ่าวทางฝั่งไทยไปเกี่ยวข้าวซอย
มาเด้อ
<laughs> อยากอยากได้จักคน
ยินดี โอ้แฮ่งหลายแฮ่งดี
อืมประมาณสี่ห้าคนเนาะสมมุติว่ามีผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นอยากมาเล่นนำน้องนี่ได้บ่อยู่ทางบ้านได้เนาะ
ได้ได้
ตัวอย่างเขาเจ้ามาแหละแบบเขาเจ้ามาพักผ่อนอยู่ในเรือนเฮานี่ได้บ่หรือว่าต้องไปไปนอนบ่อนอื่น อันนี้อยากเข้าใจ
พักผ่อนอยู่เรือนเรา
แม่น
ก็ได้คือกันอิงตามสถานที่เรือน
ได้ เคยมีบ่แบบว่าเคยมีบ่แบบว่าคนต่างประเทศมาเล่นมาหยังแถวบ้านเฮานี่นะแบบเขามาเล่นมาพักผ่อนอยู่ในเรือนเฮาหรือว่าบ่เคยมี
เคย มี ถ้า
มีนะ
แบบว่าต่างประเทศเขามาแล้วเขา เขาก็มาพักผ่อนตามเรือนอันนั้นประชาชน แต่เขาผ่านในบ้านแล้วก็ถ้าอันนั้นต้องถามว่าอันนั้นเจ้าของเรือนเขายินดีให้พักบ่
เอ่อ
ถ้าเขายินดีให้พักก็
อืมอืมผู้นั้นเป็นน้องเนาะ
พักได้
อ๋อ เข้ากล้องนำกันติได้บ่
ได้ได้
อืมนี่เนาะท่านผู้ชม บ่าวเล่สิพามาเบิ่งระหว่างเอื้อยกับน้องหน้าตาคล้ายคือกันขนาดพี่น้องฝาแฝดบ่แม่นบ่
โต
บ่แม่นเนาะแฝดคนละพาพี่น้อง <laughs> นี่เนาะผู้นี้เป็นน้องเนาะน้องอายุจักปี
สามปี
ยี่สิบสามผู้นี้ยี่สิบห้าเนาะ
ห้า
สมมุติว่าโอ้น้องพวกน้องนี่บ่บ่มีเวียกเฮ็ดหยังเนาะหาเงินแนวใดแต่ละมื้ออยู่แถวบ้านวิธีหาเงินของพวกน้อง
แบบ ขายเลข
ขายเลขเออก็ได้บ่
ขายเลขไว้
ได้มื้อมื้อละมื้อมื้อละจักสิบ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบนี่มื้อละ
ห้าสิบแสนหนึ่ง
มื้อละร้อยบาทสองร้อยบาทก็ได้หลายเติบนะพี่น้องเนาะอืมผู้นี้ร้านบ่
โดยมันแหละ
โอ้ร้านงามเนาะมื้อละห้ามื้อละห้าสิบพันเนาะอันนั้นสมมุติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นหางานให้อยู่ไทยอยากไปเฮ็ดบ่งานอยู่ไทยไปบ่
ก็ยินดี
อยากไปเนาะ
อยากไปส่วนนี้อยาก
สาวหอมสาวหอมอยากไปบ่
อยากไป ไป
เฮ็ดงานหยังน้องน้องอยากเฮ็ดงานหยังบ่สาวหอม
ไปจักสิว่าแหละ
เป็นแม่บ้านบ่บ่มักบ่แม่บ้าน
เป็นแม่บ้านก็ได้อยู่
อ๋อแบกปูนเนาะแบกปูนมักบ่ <coughs> ขออนุญาตถามหน่อยเด้อเจ้าสูงจักเม็ดเบิ่งสูงสูง
สูง
เลย
ร้อยห้าสิบแปด
โอ้เม็ดห้าสิบแปดพุ่นเนาะ
แม่นและห้าสิบแปด
ป้าเกือบฮอดสองเมตรพี่น้องผู้นี้เด้
ร้อยร้อยปลายร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าประมาณนี้แหละ
เอ่อสเปคสเปคของผู้นี้ผู้นี้ผู้เอื้อยนี่ชื่อหอมบ่บ่แม่นผู้นี้ชื่อหอมเนาะนี่สาวหอมพี่น้องผู้นี้สาวหยังสาวหวมเนาะผู้นี้ก็มีเฟซเนาะผู้นี้ก็มีเนาะเดี๋ยวบ่เลยสิแจกเฟซให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยถ้าอยากเซ็นลิ้นน้ำน้องเนาะค่าดองสิเอาแพงบ่สมมุติว่าได้ผัวทางฝั่งไทยผู้นี้สิเอาประมาณจักล้านเว้าเลยแล้วนะสองร้อยบ่
เงินไทยนี่บ่สองแสนบาท
สองแสนบาทสองแสนบาทก็ประมาณร้อยร้อยซาวล้านบัดผู้นี้เด้ประมาณจะได้จักแสนบาทเท่าใดก็ได้บ่
เท่าไรก็ได้
เท่าใดก็ได้เนาะ
คะแนนว่าเขาฮักแล้วก็แบบว่าจริงใจกับเรา
อ๋อ อ๋อผู้นี้อยากได้สองแสนเนาะผู้เอื้อยเนาะผู้นี้ผู้นี้ได้เท่าใดก็ได้เนาะโอ้เห็นเนาะพี่น้องความคิดก็บ่กันหน้าคล้ายๆคือกันเนาะ
เป็นอ้ายน้องกัน
<laughs> ใหญ่เนาะน้ำหนักจักโลขอถามหน่อยเจ้า
ช่วงนี้บ่ได้บ่ได้สั่งเลยเด้
ได้บ่ห้าหกสิบโล
ห้าสิบห้าสิบปลาย
เออผู้นั้นผู้นั้นแหละหนักกว่าใหญ่กว่า <laughs> ขอเฟซขอเฟซเจ้าได้บ่ให้ผู้บ่าว
ไป
ได้เนาะนี่เนาะท่านผู้ชมใครอยากใครสนใจนี่นี่สาวหอมนี่สาวหวมเนาะก็มาขอเด้ออยู่ทางบ้านนั่นนี่บ้านทางบ้านกันดอนเนาะค่าดองผู้นี้ประมาณ สองแสน บาทผู้นั้นประมาณ สามแสน บาทเนาะ สมมุติว่าได้ผัวนี่อยากไปอยู่ไทยบ่หรืออยากให้ผัวมาเฮ็ดนาอยู่ลาวอยู่บ้านเฮาในความคิดนะหรือว่าอยากไปลินไปอยู่นำผัวอยู่ไทย
แล้วแต่
อย่างไรก็ได้เนาะ
แนวใดก็ได้
บ่แบบว่าในใจนะแบบว่าอยากแบบว่าอยากให้เป็นอะไร
โอ้อยากอยู่ไทยหั้นแหละ
อยู่ไทยมันม่วนเนาะแม่นแล้วอยู่ไทยมันม่วนมันคักอยู่ลาวนี่มันบ่อยากคักปานใดเนาะผู้นั้นเด้อยากไปอยู่ไทยบ่
อยากอยู่ไทย บัดเรามีเงินก็ส่งให้พ่อแม่ แล้วก็ส่งเสริมทางบ้าน
อ๋อ
ให้เขาเจ้าอันนั้นปลูกเรือน
แม่น
เขาเจ้าอยู่สบาย
แม่น โอ้แม่นแล้วถูกถูกถูกชมเชยผู้นี้เนาะคำตอบผู้นี้คักพี่น้องผู้น้องนี่ ผู้เอื้อยนี่ก็คักคือกัน ม่วนแล้วเนาะไปไทยเนาะสมมุติบ่าวเล่ได้เงิน YouTube หลายๆนี่พาพวกน้องไปลินอยู่ไทยไปบ่แถวอุบลไปบ่
ไป ไป
ไปเนาะ
โดย
มี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหามาหาบ่าวเล่ลงรูปสาวหอมไว้อยู่ในชุมชนเพิ่นว่าถ้าว่าน้องสิลมนำเขาเขาว่าอยากโอนเงินให้ประมาณ สองพัน บาทน้องพร้อมบ่
พร้อม
พร้อมลมเนาะ โอ้ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ยิ้มงามนะผู้นี้ผู้นี้ยิ้มมีเสน่ห์ผู้นี้ก็งามแบบ
แม่นเนาะ
คนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ติเลยเนาะมันจะคนละคนเนาะคิดว่าฝาแฝดบ่แม่นเลยผู้นี้เป็นน้องผู้นี้เป็นเอื้อยเนาะแล้วท่านผู้ชมก็มีอย่างไรเนาะเบาเลยก็มาถามเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อที่ให้แบบว่าปรึกษาแล้ว อี พี ต่อไปเบาเลยก็เฮ็ดคลิปแจกเฟซเนาะได้เนาะโอเคเนาะพร้อมเนาะพร้อมเปิดใจเนาะพร้อมบ่
พร้อม
สาวหอมพร้อมผู้นี้คือบ่ทันพร้อมปานใดพร้อมบ่
พร้อม
พร้อมเนาะไปพบกันโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ยินดี
เอฟ ซี นะ
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบายไปพบกันโอกาสหน้าเนาะท่านผู้ชมวันนี้ก็สิเฮ็ดคลิปแจกเฟซให้เนาะพอยากแสลินมันน้องๆเนาะพี่น้องอยู่ทางบ้านกันดอนอยากขอถามอีกผู้เอื้อยนี่ตำสินเป็นบ่การประวัติเป็นบ่เป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะนี่ผู้นี้ผู้น้องตันตรวัตงามมาเลยพี่น้องสาวหอมผู้นี้ก็เป็นเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าบ่เลยสิมาเฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะเอาขอบใจหลายเด้อ